Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
มาที่เชิญมาดูชมดอกประดู่ที่เมืองยะลาเหลืองอร่ามสวยงามจับตาเหลืองอร่ามสวยงามจับตาเที่ยวเมืองยะลาเพลินตาเพลินใจ วัดธรรมมีโบราณล้ำค่าของสร้างมาแต่ศรีวิชัย หวงแหนควรรักษาไว้ หวงแหนควรรักษาไว้ลูกหลานต่อไปจะได้ชื่นชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาอยู่เรามาอยู่กันที่วัดถ้ำคูหาพิมุขค่ะสดิฉันนางสาว Sineenart Chaichana ค่ะ
ดิฉันนางสาวถาวนีอินทรชโยค่ะ
ค่ะ ส่วนดิฉันนางสาวสาวินีเจ๊มะค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะเป็นยุวมัคคุเทศก์นำทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมภายในวัดถ้ำคูหาพิมุขค่ะ เราเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในหอวัฒนธรรมศรีวิชัยค่ะ ค่ะในปีพศ สองพันห้าร้อย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดถ้ำคูหาภิมุขได้ขอร้องให้ชาวบ้าน ที่ขุดค้นพบวัตถุโบราณได้เก็บรักษา เอ้ย ได้เก็บรวบรวมไว้ที่วัด และทางวัดก็จะเป็นผู้เก็บรักษาดูแลไว้ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็น กาทองเหลือง แล้วก็ตู้ข้างชั้นสองนี้ก็จะเป็นตะเกียงทองเหลือง เชี่ยงหมาก ตะบันหมาก เตาปูนสำริด สมุกยาเงิน ค่ะ ชั้นสามก็จะเป็นหม้อทองเหลือง ถาดทองเหลือง ครกหินค่ะ ค่ะ ตู้นี้ก็จะมีโถเคลือบลายเขียนสีสมัยราชวงศ์ชิง พุทธศักราชที่ ยี่สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโถเคลือบสีเขียว โถลายคราม กระถางลายครามค่ะ
นี่นะคะตู้นี้นะคะก็จะเป็นนะคะก็คือกระปุกนะคะที่เราเห็นกันอยู่นะคะ แล้วก็สองเนี่ยนะคะก็คือ บัญชาค่ะสามขานะคะ แล้วก็สามนะคะก็ก็จะเป็นหมอน เคลือบลายครามนะคะ แล้วก็สี่นะคะก็จะเป็นถ้วยเคลือบลายครามนะคะค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ชั้นต่อไปนะคะก็คือจานลายครามนะคะ แล้วก็สองนะคะก็จะเป็นจานเคลือบลายเขียนสีนะคะ แล้วก็ สามนะคะสามกับสี่ สี่ค่ะก็จะเป็นพานลายครามนะคะค่ะ แล้วก็ ชั้นที่สามนะคะก็จะเป็นจานนะคะ แล้วก็ ชามค่ะประเภทแบบนี้นะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เรา นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะสำริดนะคะ ค่ะแล้วก็ ต่อมานะคะก็จะเป็น ควานหินนะคะขัดสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ยุคหินใหม่ค่ะค่ะสามนะคะก็จะเป็นหม้อดินเผาค่ะ ค่ะเรามาดูตู้ต่อ
ตู้นี้นะคะก็คือพระดินดิบพระพิมพ์ดินดิบค่ะ ในความเชื่อสมัยโบราณนะคะ เขาเชื่อกันว่าถ้าใครเอ่อนำมีอยู่ในช่วงเคราะห์อยู่ในช่วงที่มีโรคระบาดหนักในพื้นที่นั้นนะคะ เขาจะมีความเชื่อว่าถ้าได้ทำพระพิมพ์ภาพไปในภายในถ้ำต่างๆ ก็จะเป็นการเอาเคราะห์ร้ายของตน ออกไปและโรคภัยก็จะไม่แพร่พานค่ะ ภายในนี้นะคะก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันแต่ มีการชำรุดทรุดโทรมตามระยะเวลาค่ะ ในตู้ต่อไปนะคะก็คือ สถูปค่ะ ด้านล่างนะคะ สถูปก็จะเป็นมีหลายขนาดหลายรูปแบบด้วยกันด้วยกันค่ะ สถูปนี้นะคะก็จะยังมีรูปร่างที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเกิดการชำรุดทรุดโทรมทรุดโทรมด้วยระยะเวลาค่ะ หยุดเลย
ก็ได้มาอยู่กับคุณลุงชนะทรงพันธ์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงชนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณลุงเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ มานานกี่ปีแล้วคะ
ก็หลายปีแล้วครับประมาณปีสองหกสองห้าสองหกนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับก็ประมาณสามสิบเอ็ดปีนะสามสิบกว่าปี
ค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาในที่มาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้มาจากที่ไหนบ้างคะ
ส่วนมากส่วนมากก็คนต่างถิ่นครับหรือว่าคนในพื้นที่เขาจะมาบนที่องค์พระนอนมาแก้บนอะไรแบบนี้ครับ
ส่วนมาก
ถ้าเป็นแต่ก่อนเขาคณะทัวร์ต่างมาเลก็มาเลเซียก็มีนะครับต่างถิ่นนะครับมาเลสิงคโปร์อะไรนี้มี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้ว
อืม
จากเมื่อก่อนกับตอนนี้คือตอนนี้มีเหตุการณ์นักท่องเที่ยว
อืม ครับ ครับ ครับ
กลัวไหมหรือว่ายังไง
หวาดกลัว
ครับ แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับแต่ก่อนหมายถึงว่าเยอะมากแต่ก่อนมันก็มีอะไรครับผลกระทบกระทบเยอะอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนมันคนคงจะเยอะอะนักท่องเที่ยวจากหลากหลายจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเขาจะมีคณะรถทัวร์ลงมาไงจากภาคต่างประเทศก็พวกมาเลสิงคโปร์อะไรเขาก็มาเที่ยวจากหาดใหญ่เขาก็ต้องมาไหว้ตรงนี้ครับส่วนมากเขาจะมุ่งหมายมาไหว้วัดช้างให้ที่เรารู้อยู่ของจังหวัดปัตตานีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็องค์พระนอนของจังหวัดยะลาคือวัดถ้ำในตรงนี้นะครับ แล้วก็ศาลเจ้าแม่กวนเหนียวแต่ปัจจุบันพอเกิดเหตุการณ์ใต้ตรงนี้ที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับก็จะไม่ค่อยมีไงคนต่างถิ่นคนต่างถิ่นเราหมายถึงคนที่ผมเอ่ยมาเอ่ยอ้างมาเมื่อกี้นะครับจากภาคเหนือคณะทัวร์ครับ
ค่ะ
ก็มีคนในพื้นที่ของเราสามจังหวัดภาคใต้พวกนี้เขาก็ยังคงมาอยู่นะครับมามาไหว้พระตามประเพณีอะไรของเขาแต่มันเออมาแก้บนมาแก้บนบวชเณรบวชชีบวชพระบวชอะไรของเขาอ่ะแล้วก็มาเที่ยวก็คนใกล้ๆอะไรนะครับ
คือมาแก้บน ถ้าเขามาบนอะไรอะ ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าคนต่างถิ่นจะไม่ค่อยมีนะครับอืมมีก็น้อย
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้
อืม
ณช่วงเวลานี้
ครับ
จะมีนักท่องเที่ยววันหนึ่งสักประมาณกี่คนคะ
อืมวันหนึ่งเอาแน่ไม่ได้มันเป็นช่วงๆนะครับถ้าช่วงเทศกาลก็เยอะหน่อย
เยอะ อ๋อค่ะ
เยอะหน่อยแต่ถ้าช่วงเวลาปกติอะไรก็น้อยๆเราจะถัวเฉลี่ยเป็นวันมันไม่ได้หรือเป็นปีมัน
ค่ะ
มันไม่แน่นอนบางวันก็ไม่มีสักคนหนึ่งบางวันมันก็มีเป็นร้อยเป็นพันอย่างเทศกาลเดี๋ยวสงกรานต์นี้มันจะเยอะมากคนน่ะเต็มไปเลยอ่ะอ่านะครับเขาก็มาได้แล้ว
อ๋อ ค่ะแล้วสถานที่แห่งนี้เก็บค่าเที่ยวชมหรือเปล่า
อืม เราไม่ได้เก็บครับเป็นอิสระไม่มีการเก็บค่าเช่าค่าอะไรมันไม่มีครับอืมให้นักท่องเที่ยวมาด้วยความสะดวกครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
เราก็ต้องขอขอบคุณคุณลุง
อืม
ชนะทรงพันธ์นะคะ เราที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง
ครับ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับยายนุ้ยยี่สุนค่ะ ยายนุ้ยยี่สุนเป็นคนที่ขายของอยู่ภายในบริเวณวัดหน้าถ้ำนะคะ ยายตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะไหมคะ
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มี มันไม่แน่นอนเลย
อ๋อ ซึ่งก็ขายของถ้าสมมติว่า นักท่องเที่ยวลุยนี่ขายของได้เยอะไหม
ได้ได้เยอะเลย
อ๋อ
บางวันแต่เดือนนี้มันไม่ค่อยเยอะเลยก็อยู่ได้
อ๋อ
อ่าก็ใช่
ดูได้ใช่ไหมคะไม่ขาดทุนไม่อะไรที่
ค่ะก็ ไม่ไม่หรอกไม่
อ๋อ
อ่าก็เกิดแต่ไม่ไม่มีคนมีคนเยอะ
อ๋อ
<laughs>
แล้วถึงยาย
ดูดูดูไป
ยายขายอยู่คนเดียวอะคะ
มาเนี่ยหลานลูก
หลานนี้ อ๋อหลานลูกสาวมา
เออพอดีเขาไม่อยู่ก็ไป โรงพยาบาล
อ๋อค่ะ
ยาย เสียสายเพื่อนก็สักเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อค่ะ
แต่ยายเนี่ยถ้าลูกขายต้องแบบนานๆเลยยายเป็นคนอย่างนี้
อ๋อแล้วนี่หลานเนี้ยนขายมานานแล้วไหมอะ
นานหลายปีเลยเลยแต่ ลูก หลายปีเป็นสิบสิบปี
ถ้าเทียบเหล็กก่อนกับตอนนี้
ต่างกันเยอะ
เยอะเลย
เยอะเลย
จากถ้าเฉลี่ยต่อเดือนและก่อนได้เดือนนึงเท่าไหร่ได้คะ
โอ้ยแต่คนเยอะเลยยายก็เลย เป็นโรงเรียนที่หาคนยายก็หาอยู่แบบนี้ เลย
อ๋อ
โรงเรียนเราเลยยายทำงานเลยยายหยุดขายเลยแต่เกี่ยว ที่อยู่สองคนไม่ทำงานมาเกี่ยวกับโน่นก็โหลดนี่ก็โหลดสองอย่าง
อ๋อสองล้านเลยใช่ไหมคะแล้ว แต่ว่ายายอันเป็นคนที่นี่มานานแล้ว
คนที่นี่เกิดนี่อยู่นี่พ่อแม่นี่
อ๋อค่ะแล้วถ้าขายของที่นี่อันเหมือนกับว่าเสียค่าที่อะไรนะ
เสียหลดเสียบำรุงบัตร
แล้วแต่บริจาคหรือว่าเขา
ไม่ก็ก็
เขาขอ
เขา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 ไอ้ไอ้จะเลยยายขายรถเข็น ขายรถเข็นก็เอาเหรียญสองร้อย ก็จังหวัดเขามาบำรุงให้แบบนี้เขาก็เอาเหรียญสองร้อยเพราะว่าคนไม่เยอะในตอนนั้น
อ๋อ
บางวันขายได้บางวันขายไม่ดีบางวันขายดีก็คือก็เอาตามเดือน
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะเราก็ได้รู้ถึงข้อมูลความเป็นอยู่ของผู้ที่มีอาชีพค้าขายในบริเวณวัดแล้วนะคะ ขอบคุณยายมากนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็เราก็ไม่ได้อยู่กับ จาสิบโทสุทธีเกิดเครือนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีคำถามนะคะที่จะถาม ค่ะก็คือว่าได้มา ได้มา
รักษาการ
ได้มารักษาการที่นี่เนี่ยมา มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือนเหรอคะค่ะแล้ว
ครับ
แล้วมีความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ก็ พร้อมรักษาการ ให้ วัด และนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่วัดนี้ ได้
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมากน้อย
แล้วมีนักท่องเที่ยว
มามาก
มามากไหมคะ
ต่อวัน
ก็มีบ้างครับ อืม ประมาณวันละ ห้าสิบถึงร้อยครับ
ห้าสิบถึงร้อย ก็เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็น พิพิธภัณฑ์ วัดคูหานี้ก็ เยอะเหมือนกันนะคะที่นักท่องเที่ยวมาได้เยี่ยมชมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะจากสิบโทสุทธีเกิดเครือนะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ